โรตีเคยสอนทำไปแล้วแต่ในวันนี้เราจะมาทำโรตีภูเขาไฟ ทำง่ายไม่ใช้เครื่องตีไม่ใช้เตาอบ แล้วที่สำคัญมีสูตรตวงด้วยช้อนกลางให้ด้วยนะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยนำแป้งสาลีอเนกประสงค์มา 85 กรัม หรือครึ่งถ้วยตวงกับ 3 ช้อนโต๊ะ หรือ 13 ช้อนกลางปาดเรียบ ช้อนกลางในความหมายของป้าคือช้อนสั้นสีเงินที่เราใช้ตักกับข้าวนะ เกลือ 1 หยิบมือ เนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ 1 ช้อนชา หรือ 5 กรัม หรือเศษ 1/3 ช้อนกลาง ถ้าไม่มีใช้มาการีนได้หรือน้ำมันพืชก็ได้ในอัตราส่วนเดียวกัน นมข้นหวาน 10 กรัม หรือ 1 ช้อนชาครึ่ง หรือครึ่งช้อนกลาง น้ำสะอาด 50 ml หรือ 4 ช้อนกลาง คน คน คนให้เข้ากัน ใช้มือในการผสมก็ได้นะคะ เอาแค่ให้แป้งมันจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ก่อน นำแป้งสาลีอเนกประสงค์มาโรยบนบริเวณที่เราจะใช้นวดแป้ง วางแป้งลงไป โรยแป้งสาลีอเนกประสงค์เพิ่มเล็กน้อย นวดเป็นเวลา 3-5 นาที ตอนนวดก็ทำเหมือนซักผ้านะคะ ถ้าแป้งแฉะติดมือ โรยแป้งสาลีอเนกประสงค์เพิ่มลงไปเลยนะ สุดท้ายเราจะได้แป้งที่ดูนุ่มนิ่มยืดหยุ่นแบบนี้ค่ะ ตัวแป้งจะสามารถยืดได้ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องถึงขั้นเป็นฟิล์มบางเฉียบประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว แบ่งแป้งออกเป็น 3-4 ก้อนแล้วแต่ชอบเลยนะ ถ้ากระทะเล็กแนะนำว่าให้แบ่งเป็น 4 ก้อนค่ะ นำแป้งแต่ละก้อนมาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆ นำเนยหรือน้ำมันพืชทาในชามที่จะใช้พักแป้งให้ทั่วนำเนยหรือน้ำมันพืชทาลงไปบนแป้งแต่ละก้อนให้ทั่ว ทาให้ครบทุกก้อนเลยนะ เรียงแป้งใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ หาอะไรคลุมแล้วพักทิ้งไว้เป็นเวลา 2-3 ชั่วโมง หลังพักแป้ง แป้งจะดูนุ่มนิ่มน่าบี้เล่นเป็นที่สุด ทาบริเวณที่จะใช้รีดแป้งด้วยน้ำมันพืชหรือเนย นำแป้งมาแผ่ออกให้บางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ใครพัดแป้งเป็นจัดการพัดแป้งเลยนะคะ ป้าทำไม่เป็นนะ ป้าก็เลยใช้วิธีลูบลูบลูบดึงดึงดึงแป้งแบบนี้ แป้งส่วนไหนบางส่วนนั้นก็จะกรอบค่ะ ส่วนไหนหนาความกรอบก็จะลดลง ดังนั้นการรีดแป้งก่อนทอดก็สำคัญนะ ตัวป้าเองรีดแป้งไม่เก่งเลยนะคะ รีดไม่สม่ำเสมอกันด้วย เรียกง่ายๆว่าทักษะระดับป้าเนี่ยเรียกว่าทำกินได้ทำขายไม่รอดค่ะ แต่สอนเก่ง ขนาดแป้งต้องดูให้สัมพันธ์กับขนาดกระทะนะคะ ถ้ากระทะใหญ่จะเอาแป้งใหญ่แค่ไหนก็ได้ แต่ถ้ากระทะเล็กแบ่งแป้งให้ก้อนเล็กลงกว่าของป้าก็ได้นะ ป้าก็รีดแป้งได้ประมาณนี้ค่ะ ค่อนข้างทุลักทุเลตอนนี้ เทน้ำมันพืชลงกระทะ เกลี่ยน้ำมันพืชให้ทั่วกระทะ แล้วตั้งไฟจนกระทั่งน้ำมันพืชร้อน วางแป้งลงไปทอด ป้าทำไมแป้งป้าดูเล็กลง ใช่ค่ะ แอบทำแผ่นเล็กลง เพราะว่ากระทะค่อนข้างเล็ก อีกอย่างขอบอกเลยค่ะ แป้งแผ่นใหญ่ตอนยกแป้งลงมาทอดในกระทะเนี่ยยากอยู่เด้อ ก่อนที่แป้งจะสุกให้ตัดแป้ง ตัดให้ถึงประมาณกึ่งกลางแบบนี้นะคะ จากนั้นทอดแป้งจนกระทั่งเหลืองกรอบ ไม่ต้องให้กรอบมากก็ได้ค่ะ กรอบมากม้วนยากหักง่าย ใส่เนยนิดหน่อยเพิ่มความหอมกะกะเอานะคะ ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้จ้า ใช้เนยเค็มได้เนยจืดได้มาการีนก็ได้ ทำไมดูเหมือนตูด พลิกกลับด้าน หลังจากพลิกกลับด้านแล้วทอดแค่แป๊บเดียวพอค่ะ เอาแค่ให้แป้งพอสุก ไหนใครกำลังคิดเรื่องว่าถ้าแป้งสุกแล้วต้องเสาหยุดเลยนะ นี่เอาแค่สุกประมาณนี้ก็พอค่ะ จากนั้นทำการม้วน เสร็จแล้วก็วางบนจาน โรยนมข้นหวาน อยากใส่เยอะแค่ไหนจัดไปเลยนะคะ เมนูนี้ก็เหมือนกับโรตีทั่วไปละค่ะ แค่เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาดังนั้นหลังจากทอดแล้วรีบกินเลยก็จะอร่อยที่สุด เก็บไว้นานกว่านั้นได้ไหมล่ะป้า 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง คือมันเก็บได้แต่ว่าอร่อยสู้ตอนทอดเสร็จใหม่ๆไม่ได้อะเนาะ แค่นี้ก็อร่อยพร้อมกินแล้วค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ออปชั่นเสริม สามารถโรยไมโลโอวัลตินหรืออื่นๆได้ตามชอบเลยนะ จะใช้แบบ 3 in 1 แบบธรรมดายังไงก็ได้ค่ะ อยากโรยเยอะๆหนาๆก็เอียงจานแล้วโรยแบบนี้ ป้าใช้ผงโกโก้ได้ไหม มันก็ได้อะนะคะ แต่ว่าก็จะขมจ้า นี่เสร็จเรียบร้อย เป็นไมโลภูเขาไฟหรือโอวัลตินภูเขาไฟก็ได้ น่ากินอยู่เนาะ ทอดแบบแผ่นใหญ่ขึ้นอีกนิดให้ดูค่ะ แผ่นขนาดนี้ก็คือแป้ง1สูตรแบ่งเป็น3ชิ้น ตอนยกขึ้นมาเนี่ยยกยากยากค่ะ มันมักจะรุ่ย ส่วนหนึ่งก็คือฝีมือป้าไม่ถึงด้วยล่ะ อุ๊ยแป้งขาดป้าไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจ ตัดแป้งเหมือนเดิมเลย ตัดตรงบริเวณที่ใกล้ๆกับจุดที่ขาดนั่นแหละค่ะ แล้วก็ทอดเหมือนเดิมนะ ใส่เนยทอดให้เหลืองกรอบตามชอบ เหมือนเดิมค่ะ อย่ากรอบมากนัก เดี๋ยวจะมีคนตกใจ อุ๊ยโรตีจะไม่กรอบเหรอป้า คือจุดไหนที่มันบางมันจะกรอบนะคะ ไม่ต้องห่วง ก็คืออร่อยอยู่เด้อ ป้าตอนทอด ทอดแค่ด้านเดียวได้ไหมอ่ะ ไม่พลิกกลับด้านโรตีได้ไหม ได้นะคะ คือความกรอบความนุ่มเนี่ยปรับเอาตามชอบได้เลย ชิ้นนี้ป้าจะไม่พลิกกลับด้านนะคะ เมื่อทอดแล้วเนี่ยก็ม้วนเหมือนเดิมเลยจ้า อันนี้ชิ้นใหญ่ตอนม้วนจะม้วนง่าย แต่จะยากตอนจับลงทอดนี่แหละ ตัวโรตีต้องม้วนตอนที่ยังร้อนๆ ตอนที่ยังอยู่ในกระทะนะคะ ถ้าเอาขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะเหมือนกับแบบเซตตัวค่ะ ม้วนไม่ไปแล้วนะ รูปนี้เทียบขนาดขนมให้ดูเฉยๆนะคะ ฝั่งซ้ายมาจากแป้ง1สูตรแบ่งเป็น3ก้อน ส่วนฝั่งขวามาจากแป้ง1สูตรแบ่งเป็น4ก้อน แต่ขนาดอาจจะไม่ได้เท่านี้เป๊ะๆนะ ขึ้นกับองศาตอนที่เราหมุนม้วนแป้งด้วยแหละ ป้า หนูชอบแบบกรอบๆน่ะ ถ้าเกิดว่าทอดแป้งกรอบเกินไปไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยวมาลองดูชิ้นนี้กันนะคะ พลิกกลับด้านแล้วเดี๋ยวจะทอดแบบนานๆหน่อยให้แป้งกรอบ มาลองม้วนดูค่ะ สรุปมันก็ทำได้แต่ว่าม้วนค่อนข้างยากแล้วก็มีรอยแตกด้วย แตกเยอะด้วยแหละ ถ้าคนเก่งๆอาจจะออกมาดูดีกว่านี้นะคะ อันนี้ขออภัย เดี๋ยวถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบ1สูตร แป้งสาลีอเนกประสงค์ 2บาท70สตางค์ อันนี้ตีรวมพวกที่ใช้โรยเพิ่มตอนนวดลงไปแล้วนะคะ เผื่อๆไว้เลย เนยตีไป6บาท อันนี้รวมทั้งส่วนที่ใช้ผสมในตัวแป้ง ส่วนที่ใช้ทาชาม แล้วก็ส่วนที่ใส่ลงไปตอนทอดแล้วนะ เกลือ 10 สตางค์ น้ำ 50 สตางค์ นมข้นหวาน 6 บาท รวมนมข้นหวานที่ใช้ราดหลังจากทอดแล้วด้วย น้ำมันที่ใช้ทอดตีไป3บาท รวม 18 บาท 30 สตางค์ ถ้าแป้ง 1 สูตรแบ่งทำ3ชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่6บาท10สตางค์ แต่ถ้าแป้ง 1 สูตรแบ่งทำเป็น 4 ชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่4บาท58สตางค์ ยังไม่รวมผงไมโลที่โรยเพิ่มนะคะ ใครโรยเพิ่มมากเพิ่มน้อยแค่ไหนบวกเพิ่มเข้าไปด้วยนะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันแนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่าไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าจีปาถะอื่นๆ แล้วถ้าจะทำขายขายกี่บาทดีล่ะป้า ถ้าเป็นป้าแบบชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่คือ 1 สูตรแบ่งแป้งเป็น 3 ก้อนนะคะ ป้าก็คงจะขายสัก 15 บาท ยังไม่รวมผงไมโลที่ใช้โรย ถ้าโรยไมโลด้วยก็อาจจะขายสัก 20 บาท ส่วนถ้าเป็นชิ้นเล็ก หรือแป้ง 1 สูตรแบ่งเป็น 4 ก้อน ถ้าไม่โรยไมโลก็อาจจะขายสัก 12 บาท ถ้าโรยไมโลอาจจะขายสัก 17-18 บาทอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอก คิดและคำนวณต้นทุนด้วยตัวเอง บวกทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วดูด้วยนะคะว่าโรยนมข้นหวาน โรยผงไมโลโอวัลตินเยอะน้อยแค่ไหน คิดต้นทุนออกมาให้ละเอียดให้ถี่ถ้วน บวกค่าแรง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าทุกอย่างให้ครบ บวกกำไรที่พอใจ แล้วตั้งเป็นราคาขายได้เลยค่ะ ป้าป้าแป้งที่ยังไม่ได้ทอดเก็บไว้ได้ไหม เก็บใส่กล่องปิดฝาหรือใส่ถุงรัดยาง แล้วแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาสัก 1-2 วันอันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ก่อนใช้งานก็นำออกมาจากตู้เย็นตั้งไว้ให้คลายเย็นก่อนเนาะ เหมือนเดิมค่ะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ